พญาแถนผู้เย่อหยิ่งก็ได้แต่ยอมรับความจริง เขาได้ตระหนักแล้วว่า ความผิดของเขาที่ปล่อยให้โลกมนุษย์ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากนั้นทำให้เขาต้องสูญเสียทุกอย่างไป พญาแถนได้ขอเจรจาสงบศึกกับพญาคันคาก แต่พญาคันคากไม่ได้ต้องการอำนาจใด ๆ เขาเพียงแค่ต้องการให้พญาแถนรักษาสัญญาและบันดาลฝนให้โลกมนุษย์อีกครั้ง ทั้งสองฝ่ายได้ทำข้อตกลงและสร้างบทบัญญัติที่จะคงอยู่ตลอดไป พญาคันคากให้สัญญาว่าจะไม่มีการต่อสู้กันอีกต่อไป และพญาแถนก็ได้ให้สัญญาว่าจะส่งฝนลงมาเมื่อมนุษย์ส่งสัญญาณ บทบัญญัติที่เกิดขึ้นจากสงครามนี้ ได้สร้างความสัมพันธ์ใหม่ระหว่างโลกมนุษย์และสวงสวรรค์ และเป็นบทเรียนอันสำคัญที่จะถูกจดจำไปตลอดกาล